สวัสดีวันที่หกมิถุนายนนะคะ เปลี่ยนที่อ่านข่าวเพราะว่าลูกสาวแย่งมือถือจ้างมันนะคะ เราก็ยึดมือถือมันมาอ่านข่าวแทน <laughs> อ่ะไปดูข่าวแรกนะคะซิโนแวคที่รัฐบาลของประเทศจีนเนี่ยได้บริจาคให้ประเทศไทยเนี่ยล็อตที่สองมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ ห้าแสน โดสนะคะ แม้ว่าจะน้อยนะคะ อ๋อขนุนก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องการฉีดวัคซีนตัวนี้นะครับเพราะว่าวัคซีนตัวนี้ยังไม่รับรองจากองค์กรอนามัยโลกแล้วก็ มีประสิทธิภาพที่ต่ำนะคะคือ ห้าสิบจุดสี่ นะคะแล้วก็ เป็นวัคซีนที่ได้รับบริจาคประเทศไทยของเรานั้นต้องรอให้บริจาคอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เราเลือกไม่ได้เราต้องฉีดๆไปเลยนะคะเพราะว่ายอดการ ลงทะเบียนเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะตั้งเจ็ดล้านคนนะคะแต่วัคซีนนะคะขนาดของซีโนแวคเนี่ย ประสิทธิภาพต่ำนะยังมาน้อยนะจ๊ะขนาดว่ารู้ว่าวัคซีนประสิทธิภาพต่ำเนี่ยประชาชนไทยก็ยังอุตส่าห์ลงทะเบียนที่จะรับวัคซีนนะคะแต่วัคซีนมาน้อยก็ทำให้หลายที่นั้นเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปนะคะแม้ว่าตอนนี้วัคซีนจะเข้ามาบางส่วนแล้วก็ตาม ก็ยังน้อยอยู่นะคะ ประเทศไทยของเรามีวิกฤตเรื่องเศรษฐกิจนะคะเพราะนักท่องเที่ยวไม่สามารถ เข้ามาในประเทศไทยแบบเสรีภาพได้ยังเข้ามาต้องกักตัวแม้ว่าฉีดวัคซีนครบสองโดสก็ตามนะคะเพราะอ้างว่าคนที่ฉีดวัคซีนครบสองโดสเนี่ย ก็ยังเป็นตัวพาหะนำไวรัสได้เช่นเดียวกันอันนี้คุณหนุนไม่เถียงนะคะ แต่ จุดที่ประเทศไทยเราต้องเร่งจัดการก็คือการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นจะเป็นวัคซีนอะไรก็ตามนะคะซีโนแวคก็ดีนะคะคุณหนุนก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าได้วัคซีนที่ประสิทธิภาพดีๆอย่างโมเดอร์นาไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยหรือซีโนฟาร์มของจีนเนี่ยก็ยังดีกว่าซีโนแวคนะคะแต่เราเลือกไม่ได้เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ฉีดไปก่อนอย่างที่เขาพูดกันนะคะฉีดๆไปเถอะนะคะขนุนก็ไม่สามารถที่จะห้ามได้นะคะเพราะประเทศไทยไม่มีทางเลือกจริงๆนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าเศรษฐกิจตอนนี้ประเทศไทยของเราแย่มากนะคะ ก็รีบๆเร่งหาวัคซีนกันเถอะนะคะอเมริกาเขาจะบริจาคให้ก็รีบรับๆมาฉีดเถอะค่ะนะคะ ไปดูอีกเรื่องนึงนะคะอีกข่าวหนึ่งก็คือนายกทุ่มงบ สองจุดแปด พันล้านหนุนวัคซีน หนุนวิจัยวัคซีน โควิดนะคะ หวังดันไทยให้เป็นฮับด้านสุขภาพ แนะนำว่าให้วางถุงกาวแล้วก็รีบไปนอนนะคะป่านนี้ยังคิดจะเรื่องวิจัยอีกเหรอคะต่างประเทศเขาไปถึงไหนแล้วนะคะคือแนะนำว่าเอางบประมาณไปซื้อวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนก่อนนะคะเรื่องวิจัยเนี่ยไปลอกการบ้านของเขามาก่อนก็ได้นะคะจะอ้างว่าวิจัยเพื่ออนาคตคิดถึงปัจจุบันก่อนก็ได้ค่ะตอนนี้นะคะเราไม่มีเวลามานั่งวิจัยแล้วนะคะเราต้องเอาเวลาทุกวันที่เรามีเนี่ยมาฉีดวัคซีนแล้วก็นับจำนวนเปอร์เซ็นต์ของประชาชนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะเราต้องเปิดประเทศประชาชนนักธุรกิจการค้าขายต่างๆแย่มากๆเลยนะคะตอนนี้เราจำเป็นต้องมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศนะคะเราไม่สามารถแก้ได้ว่าเขาฉีดวัคซีนมาสองโดสแล้วจะแก้ไขปัญหาได้เรายังให้เขาต้องกักตัวเพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้ถ้าแก้ไม่ได้คุณก็ต้องฉีดวัคซีนให้ไวที่สุดนะคะเอางบประมาณไปสั่งวัคซีนให้มากที่สุดฉีดได้ไวที่สุดปีนี้ยิ่งดีค่ะนะคะอย่าเสียเวลากับการวิจัยเลยค่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะสถานทูตนะคะชาติตะวันตกสิบเอ็ดประเทศในไทยพร้อมใจโพสต์ต่อต้านการอุ้มหายเรื่องนี้เป็นเรื่องดีมากๆและขอขอขอบพระคุณทั้งสิบเอ็ดสถานทูตมากๆนะคะที่ยังเห็นเรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะไปอ่านรายละเอียดกันเลยนะคะสิบเอ็ดสถานทูตโพสต์ข้อความเกี่ยวกับผู้สูญหายเนื่องในวันครบรอบหนึ่งปีการหายไปของวันเฉลิมจากที่พักใจกลางกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาสถานเอกอัครราชทูตสิบเอ็ดประเทศประจำประเทศไทยประกอบด้วยสวีเดนเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์เดนมาร์กสหราชอาณาจักรออสเตรเลียนอร์เวย์ฟินแลนด์นิวซีแลนด์ออสเตรเลียและแคนาดาได้ร่วมโพสต์ข้อความและภาพประกอบบน เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับการบังคับสูญหายโดยปรากฏเป็นข้อความในลักษณะเดียวกันว่าการอุ้มหายมีอยู่จริงและลองจินตนาการดูว่าจะเป็นเช่นไรหากคนที่ท่านรักจู่ๆก็หายตัวไปเพื่อตอกย้ำให้ประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยหันมาตระหนักในการกระทำความผิดในลักษณะเช่นนี้ว่าเป็นการกระทำผิดที่ผู้ถูกกระทำอาจเป็นใครที่คุณรักก็ได้นะคะสุดยอดมากค่ะขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งกับสิบเอ็ดสถานทูตนะคะที่นึกถึงเรื่องนี้แล้วก็เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะคะไม่มีใครต้องการให้มีการอุ้มหายถูกจับมาดำเนินคดีก็ยังดีนะคะติดคุกก็ยังดีอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเขาอยู่ในนั้นเขาเป็นยังไงบ้างไปเยี่ยมได้และรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะคะแต่การที่อุ้มหายเราไม่สามารถทราบชะตากรรมของเขาได้เป็นเรื่องที่แบบไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวกับการเมืองนะคะไม่ใช่คดีอาชญากรรมแบบหรือยาเสพติดอะไรเลยนะคะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่ง ทัวร์ลงเพจวุฒิสภา โค้ดคำพูด ครูหยุ่นนะคะสสอาจารย์อดีตกกตรุมจวกล่าสุดลบทิ้งแล้วนะคะ ใครพลาดเรื่องนี้มาฟังโพสต์ว่าเขาโพสต์อะไรนะคะ ตามที่เพจวุฒิสภาได้โพสต์กราฟิกคำพูดของครูหยุ่นนะคะ นายวัลลภตั้งคณะ ตั้งคณะนุรักษ์ สมาชิกวุฒิสภาประธานคณะกรรมการสังคมกิจการเด็กเยาวชนผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสระบุว่า อันนี้คือต้นโพสต์ที่ถูกลบนะคะ การเมืองไทยในระบบรัฐสภามีรัฐบาล ทำหน้าที่บริหารประเทศมีฝ่ายค้านไว้ตรวจสอบถ่วงดุลแต่สำหรับประเทศไทยยังมีอีกฝ่ายคือฝ่ายแค้นมีไว้ถ่วงความเจริญนะคะข้อความนี้ทำให้ถูกทัวร์ลงแบบอย่างหนักมากนะคะซึ่งขนุนก็มองว่าไม่ควรจะโพสต์คำนี้นะคะ ฝ่ายแค้นคืออะไรนะคะถ่วงความเจริญของฝ่ายแค้นคืออะไรนี่คือเฟกนิวนะคะการสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างความเกลียดชังแล้วก็เป็นอคติส่วนตัวนะคะ ถือว่าไม่เหมาะสมสำหรับกลุ่มของ อ่า เพจของวุฒิสภาแท้ๆนะคะเป็นอะไรที่แย่มากๆนะคะคุณออกมากล่าวขอโทษนะคะ ลาออกไปเลยก็ดีนะ <sighs> เหนื่อยใจจริงๆเลย ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็ถูกลบไป นะคะหนีถูกหนีทัวร์หนีทัวร์ อ่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิ รับโล่เกียรติยศมทปีหกสี่ช่วยเหลือผู้ถูกดำเนินคดีเพราะเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะ อันนี้คุณหนุ่มก็ขอขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะถึงศูนย์ทนายสิทธิ นะคะที่ได้ช่วยเหลือแล้วก็ติดตามคดีของการ ทำกิจกรรมการเมืองเนี่ยแล้วถูกจับถูกดำเนินคดีนะคะ การทำกิจกรรมทางการเมืองนะคะแค่วิจารณ์การยื่นข้อเสนอแต่ถูกจับถูกดำเนินคดีเป็นอะไรที่สากลโลกหรือกฎหมายระหว่างสากลเนี่ยเขาไม่คิดที่จะทำกันแต่ประเทศไทยเราทำแค่คิดต่างก็ผิด ถูกยัดคดีแล้วก็ถูกติดคุกเป็นอะไรที่มันก็รู้อยู่แล้วนะคะว่านี่คือระบบของเผด็จการนั่นเองนะคะ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนี่ก็เป็นหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากๆก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอให้อยู่คู่กับประชาชนที่ต่อสู้กับการเรียกร้องประชาธิปไตยและก็สิทธิเสรีภาพนะคะต่อไปนานๆนะคะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งประกาศแล้วให้ อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเป็นเขตปลอดอากรโรงงานนะคะจำเรื่องนี้ได้ไหมที่ชาวจะนะเนี่ยมาถึงกรุงเทพเพื่อเรียกร้องให้หยุด ทำนิคมอุตสาหกรรมและยื่นเรื่องนี้ให้กับรัฐมนตรีแป้งหรือธรรมนัสนั่นเองนะคะและรัฐมนตรีแป้งในฉายาของแกนะก็ได้รับเรื่องแล้วก็สัญญาว่าจะไกล่เกลี่ยเรื่องนี้แต่สุดท้ายผ่านมาไม่นานนะคะโรงงานจะนะก็ ถูกอนุญาตให้ทำกิจกรรมได้ ทำให้ชาวจะนะไม่สามารถพูดอะไรได้นะคะ จนมาฟังตอนนี้ว่าตอนนี้ เขาถูกประกาศให้เป็นเขตปลอด อากรโรงงาน นี่นี่แสดงว่าเขาคือไม่ต้องแบบจ่ายภาษีอากรใช่ไหม มาอ่านรายละเอียดกันเลยนะคะประกาศแล้วสามจังหวัดชายแดนใต้ บวกสี่อำเภอสงขลาเขตปลอดอากรโรงงานยกเว้นค่าธรรมเนียมอื้อเลยนะ โดยเฉพาะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาพื้นที่พิพาทสำคัญที่ชาวบ้านคัดค้านการตั้งนิคมอุตสาหกรรมรวมอยู่ด้วย นะคะถูกการยกเว้นในเรื่องของอากรนะคะ เมื่อวันที่สี่มิถุนายนปีหกสี่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่กฎกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมให้แก่ผู้ประกอบการในโรงงานซึ่งโรงงานตั้งอยู่ในเขตท้องที่จังหวัดนราธิวาสจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาและจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะในเขตท้องที่อำเภอจะนะอำเภอเทพาอำเภออนาเทวีและอำเภอ สะบ้าย้อยนะคะ ก็คือ ขนุนก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือการเอื้ออำนวยให้กับนายทุนเพื่อไม่ต้องให้เสียอากรหรือไม่ทั้งๆที่จุดนี้คือจุดข้อพิพาทกับประชาชนที่ไม่อยากให้มีการตั้งโรงงานแต่สุดท้ายก็โรงงานก็ตั้งจนได้และก็ได้ถูกการยกเว้นอากร นะคะ นะคะเป็นการเอื้ออำนวยให้นายทุนหรือไม่ตอนนี้ชาวจะนะเป็นอย่างไรขนุนก็อยากจะทราบข่าวเหมือนกันนะคะอยู่ที่นั่น ส่งข่าวให้หน่อยสิคะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะคะพลเอกสมเจต โดนโดดป้องนะพลเอกสมเจตนี่โดดป้องงบทหารชี้งบกองทัพเนี่ยเหมือนสร้างรั้วบ้านนะ รั้วยิ่งแข็งแรงยิ่งดี คือในช่วงที่ทหารพม่าเขายิงปืนเข้ามาฝั่งไทยเนี่ยนะเนี่ยเป็นครั้งที่สองเลยนะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเมื่อวานเมื่อซืนเนี่ยยิงมาอีกแล้วครั้งที่สองถามว่านี่คือการยิงเข้ามาในรั้วบ้านของเราทหารไทยและยุทธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยทำอะไรกับพวกมันได้ไหมนอกจากการยิงตอบโต้คือระเบิดควันนะเพื่อแสดงศักยภาพหรือข่มขู่แค่นั้นว่าเอ้ยกูมึงอย่ายิงเข้ามานะแค่นี้หรอนะคะรถถังยุทโธปกรณ์ได้อยู่ตามขอบชายแดนตามรั้วชายแดนหรือไม่ที่สั่งสั่งมาหรือมันจอดทิ้งไว้ในค่ายในเมืองไว้รอโชว์กับงานวันเด็กเท่านั้นแต่รั้วชายแดนนั้นยุทโธปกรณ์ที่สั่งมาไม่เคยไปอยู่ประจำการที่นั่นนะจะอ้างว่ารั้วเนี่ยการการซื้อยุทโธปกรณ์มาเพื่อเพื่อเหมือนกับรั้วเนี่ยรั้วยิ่งแข็งแรงยิ่งดีเนี่ยกรุณมองว่าผิดแล้วล่ะเพราะว่ายุทโธปกรณ์ที่ซื้อมามันอยู่ในเมืองมันไม่ได้อยู่ในรั้วของประเทศไทยและมันก็ไม่ได้ใช้งานจริงนะคะมันแค่เอามาโชว์แล้วก็เสียเงินในการซ่อมบำรุงแต่ละปีเท่านั้นเองค่ะนะจ๊ะทุกวันนี้ประชาชนก็ไม่ได้โง่นะอย่ามาทำท่าปกป้องเรื่องงบของกลาโหมนะซื้อมามันมีมันมีเงินทอนอะนะพูดง่ายๆเนาะโอเคนะคะหมดแค่นี้แล้วเจอกันจ้า